มาแข่งความจำกันไหม มา นะอยู่เฉยๆให้ทำเลย ผมไม่กดอ่ะ อ้าวชิบหายละต้องกดเหรอ มันก็ต้องเลี้ยวซ้ายปะ โอเค โดดไม่ได้แน่นอนครับเชื่อผมนี่ อาจวับนี่โดดได้ เรียบร้อย ไม่ผมจะไม่เดินขวา ไม่ เดินได้แล้วเหรอ เดินขวาได้เหรอเอาได้แล้ว มันเอาเราจัดเลยมันเอาเราจัดเลยโหย ไอ้บ้าเอ้ยประตูโผล่มาทำไมอ่ะนึกว่าจะเสร็จแล้ว โอเค อาจวับเรียบร้อย1 2 3 4 5โดดไปสุดเลย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเลยวะ อะไรพี่ ง่ายไปง่ายไป อ้าว จบแล้ว <laughs>